ร้านอาหารคุ้มท่าช้างเชิญสัมผัสบรรยากาศสบายๆสไตล์ริมคลองยามค่ำคืน นั่งฟังเพลงเก่าๆเพราะๆอาหารอร่อยและอาหารพื้นบ้านหลากหลายเมนู ร้านอาหารคุ้มท่าช้าง มีห้อง วี ไอ พี รับรองลูกค้าที่ต้องการแบบส่วนตัว เหมาะสำหรับพบปะสังสรรค์เป็นครอบครัวหรือหมู่คณะ ราคาเป็นกันเองเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทุกวัน คุ้มท่าช้าง อยู่ติดคลองวังวัวใกล้ศาลปกครองและอสมทนครศรีธรรมราช สำรองจองโต๊ะได้ที่ ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า ห้า หรือ ศูนย์ แปด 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 เจ็ด สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า โดยเสี่ยป้อมคุณณัฐิพงศ์บุรพธานิน คุ้มท่าช้าง สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมาโนชเสนพงศ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมกับเทศบาลนครนครศรีธรรมราชโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชวัฒน์เสนพงศ์นายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชขอเชิญชมและเชียร์การแข่งขันเซปักตะกร้อ สิบสอง นักษัตรอาเซียนแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ สนาม ดี พี Stadium เทศบาลนครนครศรีธรรมราชพบกับทีมชาติไทยและทีมนานาชาติสโมสรกีฬาต่างๆ หนึ่งปีมีครั้งเดียวห้ามพลาดเซปักตะกร้อ สิบสอง นักษัตรอาเซียนแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก
เทศบาลนครนครศรีธรรมราชร่วมกับสมาคมกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชขอเชิญชมและร่วมการแข่งขันฟุตซอลเดือนสิบเทพไทยครับครั้งที่สิบสองมหกรรมการแข่งขันฟุตซอลที่มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันมากที่สุดในประเทศไทยชิงเงินสดและถ้วยรางวัลเกียรติยศจากพระท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะณสนามฟุตซอลดีพีสเตเดียมเริ่ม ยี่สิบ สิงหาถึง สิบ ตุลาห้าเก้าประธานจัดการแข่งขันนายพงศินเสนพงศ์รองนายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราช
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับกีฬาเมืองคอนทาง ไอ พี เอ็ม จานส้มนะครับ ในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณทุกเสาร์และอาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับก็มีเรื่องราวดีๆนะครับในช่วงของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับก็ถือว่าเรื่องราวของกีฬาเนี่ยแน่นอนนะครับมีสิ่งดีๆผมจรัญ อินทมุสิกครับ
ผมยุทธการรัตนมาศครับ
เรามาทำหน้าที่ในเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของข่าวกีฬานะครับและก็เรื่องราวของคนเด่นวงการกีฬาสกู๊ปพิเศษนะครับในช่วงของกีฬาเมืองคอนนะครับโดยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ถือว่าเราพยายามที่จะนำเรื่องราวดีๆมาบอกท่านผู้ชม
ครับ ครับ ครับ
อืม
โดยเฉพาะคนในวงการกีฬานะครับ ทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชและทั่วประเทศนะครับ
ครับ อืม
ครับผม
มีหลากหลายกีฬานะครับ
ครับผม
ไม่ได้เจาะจงกีฬาชนิดหนึ่งชนิดใดนะครับกีฬาใดที่เด่นกีฬาใดที่มีผลงานประสบผลสำเร็จนะครับเราสองคนจะทำหน้าที่ในการไปสืบเสาะหาและก็นำเสนอนะครับ
ครับ
อย่างเช่นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีมวยไทย
ครับ
มวยสากลมวยมวยสากลสมัครเล่นนะครับ
ชิงแชมป์โลก
อ่าแล้วก็กีฬาพละศึกษา
ครับ
นะครับแล้วก็ตะกร้อ
ครับ
นะครับก็ถือว่ามีหลากหลายกีฬานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฟุตบอลที่ แข่งขันฟุตบอลไทยจะไปบอลโลกนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือช่วงนี้จะมี ฟุตซอล
ครับ
นะครับซึ่งทีมไทยก็ไปแข่งที่ประเทศโคลัมเบีย
ครับผม
ว่ากันตามเรื่องตามราวนะครับเรื่องของกีฬา
ครับเดี๋ยวจะ เรื่องนี้ก็จะจะนำข่าวให้ท่านผู้ชมสรุปข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับแต่วันนี้ครับความคืบหน้ามาถึงช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับในเรื่องของการแข่งขันตะกร้อ
ครับ
สิบสอง นักษัตรอาเซียนแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตะกร้อลอดห่วงสากล ตะกร้อวงนะซึ่ง เราได้แข่งขันมาที่สนามหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะครับมีไฮไลท์สำคัญนะครับเราก็จะเชิญคุณนราภิรมย์อารามเข้ามาร่วมพูดคุยในรายการด้วยนะครับส่วนฟุตซอลนะครับที่ถือว่ามีทีมสมัครแข่งขันมากที่สุดในระดับประเทศนะครับฟุตซอลเทพไทยครับครั้งที่ สิบสองนะครับมาถึงรอบสองแล้วนะครับแล้วก็ถือว่ามาอยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องพบกันและน็อกเอาท์
ครับผม
แพ้ตกรอบนะครับที่สนาม ดี พี Stadium นะครับประตูลอดเข้มข้นทีเดียวนะครับถือว่าปีนี้คนให้ความสนใจเยอะนะครับแล้วก็เรื่องราวของการประชุมสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับในการแข่งขันกีฬา เยาวชนรอบคัดเลือกนะครับ
ครับ
ภาคสี่นะครับที่จะจัดวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับมีความพร้อมที่จะมาบอกกล่าวท่านผู้ชมครับเราเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของ ตะกร้อ สิบสอง นักษัตรอาเซียนแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก นะครับ ช่วงไฮไลท์สำคัญแน่นอนจะมี ทีมจากพม่า
ครับ
แล้วก็มีทีมจาก
เวียดนาม
เวียดนามนะครับ
ครับ
เข้ามาร่วมแข่งขัน เดี๋ยวคุณนราภิรมย์จะมีรายละเอียด แต่ว่าผลการแข่งขันที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
เมื่อ วันที่ สิบ และ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อนะครับ หรือตะกร้อ สิบสอง นักษัตรอาเซียนแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก ประเภทตะกร้อลอดห่วงสากล
อืม
และประเภทตะกร้อวงนะครับ
ครับ
ณ สนามหน้าเมือง อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ การแข่งขันเมื่อวันที่ สิบ เนี่ยเป็นการแข่งขัน ตะกร้อลอดห่วงสากลนะครับ มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สิบสอง ทีม หรือ สิบสอง คณะนะครับ แต่ละคณะจะใช้เวลาในการแข่งขัน สามสิบ นาทีเป็นรอบนะครับ
อืม ครับ
รอบแรกก็ สามสิบ นาที รอบสอง
ครับ
อีก สามสิบ นาที
ออกหนึ่งชั่วโมง
หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ
ครับ
โดยใช้เวลาในการแข่งขันตามลำดับทีม หรือตามลำดับคณะที่ร่วมนะครับ ทั้งหมดสิบสองคณะ
อ๋อที่จับจับฉลาก
จับฉลากครับ
อ่าครับ
ครับผม ได้ใช้เวลาในการแข่งขันทั้งสอง ทั้งสองช่วงเนี่ย ทั้งสองรอบเนี่ยมาเอาคะแนนมารวมกัน
ครับ ครับ
ครับ ทีมไหนที่ได้เป็น
อืม คะแนนมากครับ
ทำคะแนนได้ดีมากสุดก็ได้เป็นทีมชนะเลิศนะครับ ก็คือเล่นไปเรื่อยๆนะครับพอทีมที่หนึ่ง
ครับ
ทีมที่สอง ทีมที่สาม ทีมที่สี่ จนถึงทีมที่สองเล่นเสร็จรอบแรก รอบที่สองก็เริ่มจากทีมที่หนึ่งมาอีกนะครับ
ครับ
ก็ ทีมที่ สามารถทำคะแนนได้มากสุดก็จะเป็นทีมชนะเลิศ
ครับ
แต่ละ แต่ละคะแนนแต่ละคณะเนี่ยทำคะแนนได้ไม่เหมือนตะกร้อ
คณะ ครับ อ่าครับ ครับ
ลอดห่วงไทยกัน จะมีแต้ม
อ๋อครับ
สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ แต่ตะกร้อลอดห่วงสากลเนี่ยมีแค่ สิบ คะแนน
สิบคะแนน
แต้มละ สิบ คะแนน แต่เข้าห่วงปั๊บเนี่ยนับแค่ สิบ คะแนน
เท่ากัน
เท่ากันหมดเลย
ครับอืม
ในทั้งหมดจำนวน แปด ท่า แต่ละคนเนี่ยเล่นได้
โอ้
แปด ท่า
ของไทยนี่คะแนนต่างกัน
ต่างกัน ของไทยมีคะแนนเยอะกว่าเพราะท่ายาก
ครับ อืมครับ
อันนี้มันท่าส่วนมากจะท่าไม่ยาก แต่เขากำหนดให้เล่นไม่เกิน
อ่า
แปด ท่า
แปดท่า
แต่ละคนเล่นได้ไม่เกิน สาม ครั้ง
อืมครับ
ท่านั้นนะไม่สมมติว่าคนเล่นลูกโหม่งแล้วก็โหม่งได้แค่ สามครั้ง
อืมอืมครับ
ต้องเปลี่ยนไปเล่นลูกอื่นอื่นอีกในจำนวน
ครับ
แปด ท่าที่กำหนดนะครับ
อืมครับ
แต่ละทีมก็แต่ละทีมก็กำหนดผู้เล่นทีมละ ห้า คน
ครับ
ไม่เหมือนตะกร้อลอดห่วงไทย ถ้าลอดห่วงไทยนี่เจ็ดคน
เจ็ดคน
อันนี้ ห้า คนครับ
อ่าสากลห้า
สากลห้า
ลอดห่วงไทยเจ็ดครับ
เจ็ด ครับ ก็ผลการแข่งขันตะกร้อลอดห่วงสากลในรายการ สิบสอง นักษัตรอาเซียนแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก ก็ทีมชนะเลิศก็ได้แก่ทีมเจ้าเก่าอีกเดียวอีกแล้วครับ
อืมครับ
โรงเรียนชุมชนวัดสระแก้ว เอ
โอ้ครับ
ทำคะแนนได้ทั้งหมด เจ็ดร้อยเก้าสิบ คะแนน
นักเรียนเนี่ย
นักเรียนครับ แข่งกับผู้ใหญ่เลย
โอ้ ฝีมือไม่ธรรมดา
ครับผม
ครับ
ก็ทีมที่ได้แชมป์มา สาม แชมป์แล้วนะครับ
ครับ
ก็ทีมรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็ได้แก่โรงเรียนโยธินบำรุง บี ทำคะแนนได้ หกร้อยเก้าสิบ คะแนน
เยาวชนเหมือนกัน
นี่ทีมมัธยมปลายนะ
โอ้ครับ
มัธยมปลายนะครับ
ครับ
เมื่อกี้ชุมชนเรื่องสระแก้วเนี่ยระดับประถมนะครับ
ระดับประถม
ครับ
อ๋อครับ
แข่งรวมกัน
อืมครับ
และทีมรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ทีมโรงเรียนสระแก้ว บี ทำคะแนนได้ หกร้อยสี่สิบ คะแนน
อ๋อบีนี่ไม่ธรรมดานะเริ่มเริ่มเริ่มสร้างทีมบีแล้วครับ
มีไม่ธรรมดา ครับผมเริ่มสร้างทีมเด็กใหม่ๆ เพราะว่าปีนี้โรงเรียนชุมชนราชสระแก้วเนี่ยเด็กที่จบมาประถมที่หกเนี่ยต้องไปศึกษาต่อมหนึ่งที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาชลบุรี
ครับ อืม
ตอนนี้เขาก็ดันทีม บี ขึ้นมาเพื่อจะปั้น ดินได้เป็นดาวมาอีกครับผม
ครับแต่ว่าถ้าดูคะแนนเนี่ยชนะเลิศนี่เจ็ดร้อยเก้าสิบ
ครับผม
รองนี่หกร้อยเก้าสิบห่างกันหนึ่งร้อยคะแนนนะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ ที่สองกับที่สองที่สาม
ที่สองก็ได้
ก็ห่างกันห้าสิบห้าสิบคะแนนก็ถือว่าสูสีนะ
ครับผมไม่เยอะครับ สูสีครับครับผม
ครับอืมอืม
ส่วนนั้นรองชนะเลิศอันดับที่สามได้แก่ทีมโยธินโรงเรียนโยธินบำรุงเอทำคะแนนได้ห้าร้อยเก้าสิบคะแนน
อืม
ครับแต่ละทีม
ก็ก็ห่างจากชนะเลิศในสองร้อยคะแนน
ครับผมสองร้อยคะแนนครับผม
ครับก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะสังเกตได้ว่านะครับทีมโรงเรียนชุมชนวัดสระแก้วนะครับ ซึ่งได้แชมป์รายการนี้อีกแล้วซึ่งเป็นรายการสิบสองนักษัตรอาเซียนแชมเปี้ยนชิพสองพันสิบหกเนี่ย
ครับ สี่แชมป์เลยนี่
แชมป์ก่อนหน้านี้มาสามแชมป์แล้วสามแชมป์แล้ว
สามแชมป์ นี่สี่แชมป์
ครับผม
ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วโรงเรียนชุมชนวัดสระแก้วเป็นการเล่นตะกร้อส่วนใหญ่ก็เล่นตะกร้อเซปัก
อ่าเซปักตะกร้ออ่า
ก็คือเล่นข้ามเน็ตแต่นี้เขามาเล่นตะกร้อวง
ครับ
ตะกร้อเอ้ยโทษทีครับเป็นตะกร้อลอดวง
ตะกร้อลอดห่วง
ลอดวงลอดวงสากลนะครับก็กวาดแชมป์มาแล้วสามรายการก็คือหนึ่งแชมป์เซปักตะกร้อกรมพละศึกษาแห่งประเทศไทยแชมป์ที่หนึ่งนะครับแชมป์ที่สองเนี่ยเป็นแชมป์ตะกร้อรีโวคัพแห่งประเทศไทย
ครับ ครับ อ่าของบริษัทโตโยต้า
ครับผม
ครับ
และแชมป์ที่สามเป็นแชมป์เซปักตะกร้อสปทไทยพี
อ่า
บี เอสแห่งประเทศไทยหมาดๆนะครับ
อ่า อ่าทีวีไทยครับอืมครับ
ทีวีไทยถือว่าเป็นเป็นแชมป์ในรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปี
แล้วก็มาคว้าแชมป์ที่สี่จากอ่าสิบสองนักษัตรอาเซียนแชมเปี้ยนชิพสองพันสิบหก
โอ้โหครับผม
ครับ
ก็ถือว่าถ้านับแชมป์ใหญ่ๆเนี่ยสามรายการเป็น triple แชมป์
ครับ
ถ้าเปรียบเสมือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยแชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีกแชมป์ทั้งเอฟเอครับแชมป์ทั้งสโมสรยุโรปเนี่ยแชมป์สามแชมป์เลยครับโรงเรียนชุมชนวัดสระแก้วเนี่ยสุดยอดจริง
อืม อ่า ถือว่า น่าจับตามองทีมนี้ครับ
ๆครับผม
อืม
น่าจับตามองแล้วก็อาจจะต่อไปอาจจะก้าวไปสู่เล่นในทีมสโมสรดังๆหรือเข้าไปสู่ทีมชาติหรือเล่นทีมชาติแข่งระดับ
ครับ
อ่าซีเกมเอเชียนเกมต่อไปก็ได้
อนาคตสดใส
ครับ สดใสแน่นอนครับ
อ่าครับ
และวันที่สิบเอ็ดกันยายนเป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อสิบสองนักษัตรอาเซียนแชมเปี้ยนชิพสองพันสิบหกประเภทตะกร้อวงนะครับ
อ่า
มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดสิบสองทีมหรือสิบสองคณะ กติกาการแข่งขันตะกร้อวงนะครับเล่นทีมละห้าคนเหมือนกับตะกร้อลอดห่วงสากล
ห้าคน ก็แบ่งเวลาเหมือนกัน
แบ่งเวลาใช้เวลาในการเล่นทีมละยี่สิบนาที
อ๋อยี่สิบไอ้นนสามสิบสามสิบ
นะ ครับผมนับคะแนนลูกครั้งละหนึ่งคะแนน
ครับ
คือเตะเนี่ยนับเป็นหนึ่งคะแนนนะครับทีมใดได้ทำคะแนนได้มากสุดก็จะเป็นทีมชนะเลิศ
ครับ ชนะ
ผลปรากฏว่าทีมชนะเลิศได้แก่ทีมลูกหวายนครศรีธรรมราชนะครับทำคะแนนได้
อืม
สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด คะแนน
ลูกหวายนครศรีธรรมราช
เป็นการผสมผสานกันทีมจากนักนักเรียนเยาวชนจากจังหวัดนครศรีธรรมราชกับเยาวชนจากมหาสารคาม
อ๋อครับ ครับ
แล้วก็
ได้แต้มเท่าไหร่
ได้แต้ม สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด คะแนน
โอ้เยอะมากครับ
ครับผม
ยี่สิบนาทีสองเอ่อ สองเวลาสองครึ่ง
ใช่ครับ
อ่าครึ่งแรกยี่สิบครึ่งหลังยี่สิบครับ
แล้วก็ ครับผมและทีมรองชนะเลิศก็ได้แก่ทีมโรงเรียนชะอวดทำคะแนนได้ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า คะแนนใกล้เคียงกันมากนะครับสองครับผมแล้วก็ทีมรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ทีมโรงเรียนขนอมพิทยานะครับทำคะแนนได้
อืม ใกล้เคียงครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คะแนน
ครับ
และทีมรองชนะเลิศอันดับสามได้แก่ทีมโรงเรียนชะอวดวิทยาคารทำคะแนนได้ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ คะแนน ครับซึ่งทีมโรงเรียนชะอวดวิทยาคารนี่มีทีมนักกีฬาตะกร้อวงผู้หญิงเล่นด้วยสองคนนะครับร่วมกับผู้ชาย
ครับ โอ้เยี่ยมเลยนี่ผสมได้
ผสมได้เหมือนกันครับผม
อ่าเพราะว่าเราเปิดเอ่อโอเพน
ครับผม
ครับ
การแข่งขันทั้งวันที่สิบและวันที่สิบเอ็ดกันยายน สองพันห้ ร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ผมได้รับมอบหมายจากท่านมาโนช เสนพงษ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ไปมอบเงินรางวัลถ้วยรางวัลเกียรติบัตรและกล่าวแสดงความยินดีกับทีมที่ได้รับรางวัลและขอบพระคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกฝ่ายทั้งโค้ชทั้งผู้ฝึกสอนนะครับ
ครับ
แล้วก็ พีทีเสร็จสิ้นประมาณเกือบสี่ทุ่มทั้งสองวันเลย
อืม โอ้ ครับ ในส่วนของนักกีฬาเป็นไงบ้าง ควันหลงหลังจากแข่งขันเสร็จ ชิงแชมป์กันเสร็จสรรพเรียบร้อยในประเภทลอดห่วงสากลกับตะกร้อห่วง
ก็ส่วนมากก็ร่วมถ่ายรูปแสดงความยินดีกันนะครับ
โอ้อืม มีความสุข
แล้วก็ มีความสุขกันเพราะว่าทุกคนที่เล่นตะกร้อในที่ทีมเด่นๆเนี่ย
ครับ อืม
ยอดๆเนี่ยจะรู้จักกันหมดเลย
ครับ
ครับเป็นกีฬาก็เป็นมิตรภาพและก็สร้างอะไรความสามัคความสามัคคี
ก็ ความความสามัคคี
ครับผม
ก็แสดงว่าเป็นบรรยากาศที่ทำให้ สิบสอง นักษัตรอาเซียนแชมเปี้ยนชิพนี่
ครับ
เป็นที่น่าสนใจ
ครับผมก็เป็นรายการที่สาม
อืม
ไฮไลท์ก็ สิบเจ็ด สิบแปด
ครับ
กันยายน สองพันห้าร้อยเก้า นะครับเดี๋ยวพบช่วงที่สองครับผม
อันนี้น่าสนใจครับ เพราะว่าเป็นเซปักตะกร้อ
ครับผม
ที่ดึงทีมชาติของ ของประเทศไทยแล้วก็ของประเทศพม่า
ครับ ครับผม
แล้วก็ของเวียดนาม
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าจะได้เห็นตะกร้อที่ ที่มีการยกระดับ
ครับ
และก็น่าจะเป็นที่แรกของประเทศไทย
ครั้งแรกครับ
อืม
ถ้าครั้งนี้สำเร็จหรือว่าได้รับการตอบรับจากทุกๆฝ่ายได้ดีปีหน้าสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชก็จะ
ครับ
ทำเรื่องนี้ต่อ
ครับ
นะครับ
เอาละครับ เรื่องราวของตะกร้อ สิบสอง นักษัตรอาเซียนแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก นะครับ ถือว่ามาถึงโค้งสุดท้ายนะครับ
ครับ
ในส่วนของการแข่งขันฟุตซอลเทพไทยคัพครั้งที่ สิบสองนะครับ
ครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็เช่นกันนะครับ ถือว่าเป็นฟุตซอลเดือน สิบ ที่ยิ่งใหญ่ทีเดียวนะครับ หลังจากที่มีการแข่งขันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรอบแรกๆนะครับ ก็ถือว่าดูเดือดเผ็ดมัน
ครับ
ทุกคนให้ความสนใจนะครับ แล้วก็เมื่อวันที่ สิบสี่ นะครับ วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เป็นการแข่งขันในรอบที่สองแล้ว
ครับผม
ในรอบที่สอง แพ้คัดออกนะครับ หรือแพ้ตกรอบนะครับ
เริ่มจะเข้มข้นแล้วครับ
น็อกเอาท์แล้วน็อกเอาท์ที่สนาม
ครับ
ดี พี Stadium ถนนประตูลอด อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ สำหรับฟุตซอลเนี่ยเป็นรายการที่เริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ
สิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบเก้า
ยี่สิบสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็จะไปสิ้นสุดในวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า นะครับ
ครับ
วันที่ แปด ตุลานี่ก็จะมีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ และก็หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็จะมาเป็นประธานในพิธีปิดนะครับ
ครับ
เพราะวันที่ เก้า เนี่ยท่านติดภารกิจ
ครับ
ไปต่างประเทศนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วอยากให้อยู่วันที่ เก้านะครับ
ครับ
แต่ว่าติดภารกิจนะครับ ในส่วนที่มีการเลื่อนนะครับ เลื่อนกำหนดวันปิดเป็นวันที่ แปด ก็ถือว่ามีการประสานงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับ
แต่ทั้งนี้นะครับวันที่ แปด วันที่ เก้า นี่ก็จะเป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศแต่ละรุ่นเหมือนเดิม
ครับเหมือนเดิม
นะครับ แต่ก็ถือว่าปิดในฐานะที่ให้เกียรติท่านท่านอดีตนายกอภิสิทธิ์นะครับ
ครับ ครับ
ในวันที่ แปด นะครับท่านที่จะไปชมนะครับวันที่ แปด ตุลาคมการแข่งขัน ฟุตซอลเดือนสิบนะครับจะมีการเตะคู่พิเศษนะครับระหว่างทีมที่นำโดยหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับมีสสพรรคประชาธิปัตย์หลายท่านมาร่วมเตะกับทีม วี ไอ พี นครศรีธรรมราชนะครับตอนนี้พอแพลมๆตัวผู้ผู้เล่นบ้างหรือยังว่าใครบ้างที่จะลง
ครับ ก็ต้องเอาอดีตของเราก็ต้องเอาอดีตทีมชาติสู้ด้วย <laughs> อดีตทีมชาตินักฟุตซอลนักฟุตบอลต่างๆลงสนามหรือว่าผู้มีเกียรติ
อ่าครับ อ่า ครับ
ที่ให้การสนับสนุนรายการนี้ด้วย
ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับคู่พิเศษนะครับระหว่างนักเตะทีมชาติไทยกับ ทีมรวม ของนครศรีธรรมราชนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็จะนำมาให้ผู้ชมได้ได้ชมหลังจากการแข่งขันนะครับ
ครับ
อาจจะต้องเชิญต่อโต้งมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
นะครับมาสรุป
เดี๋ยวใกล้ๆครับผม
หลังจากที่เราแข่งขันกันเสร็จสรรพเรียบร้อยคุณต่อโต้งนี่คือคุณคณาพันธ์เคารพาพงศ์นะครับก็ถือว่าเป็นคนที่คร่ำวอดในวงการฟุตซอลนะครับ
ครับ ประธานจัดการแข่งขันรายการนี้
อ่าทีนี้การ
แล้วอาจจะมีดารามาด้วยครับอาจารย์ครับมีดาราตลกดารานักร้องนักแสดงมาเล่นด้วย
ครับ โอ้ครับ อืม
เหมือนทุกปีเหมือนทุกปีที่ผ่านมา
สำหรับรอบแพ้คัดออกก็เหมือนเดิม
ครับ
ชมเชียร์ได้ทุกวันมีรางวัลเหมือนเดิม
ครับ
นะครับแต่ว่าไม่บอกว่ารางวัลอะไรบ้างนะครับ
มีรางวัลเพิ่มขึ้นด้วย
ท่านที่ไปก็อย่าลืมนะครับไปที่ขอบสนามไปชมไปเชียร์เชียร์เสร็จสรรพเรียบร้อยอาจจะมีรางวัลกลับบ้านนะครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญ
ครับ
มาถึงเรื่องราวของ การประชุมคณะกรรมการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับครั้งที่สิบแล้วประชุมมาสิบครั้ง
สิบครั้ง
อ่า
ในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
อ่าถือว่าขยันขันแข็งแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเป็นเจ้าภาพนะครับ
ครับ
การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบสามรอบคัดเลือก ภาคสี่นะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชในวันที่
ครับ
ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับเราจะมีเรื่องราวอะไรกันบ้างตรงนี้
ครับการประชุมวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า เวลา สิบสามนาฬิกาที่ห้องประชุมเทศบาลนครนครศรีธรรมราชเนี่ยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
คณะกรรมการทั้งหมดทั้ง สิบเก้า คนก็ประชุมเป็นครั้งที่ สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับซึ่งการการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยก็กำหนดว่า
ครับ
แต่ละสมาคมเนี่ยต้องมีการประชุม
อืม
คณะกรรมการเนี่ยไม่น้อยกว่า สิบ ครั้ง
ครับ
จึงจะมีคะแนน ได้คะแนนเต็ม สิบ คะแนน
ครับ
คะแนนเต็มนี้ก็จะส่งผลต่อเงินงบประมาณที่กกทจะอุดหนุนมายังสมาคมกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วย
ครับ
ถ้าเราประชุมครบ สิบ ครั้งคะแนนได้เต็มเงินก็จะได้เต็มด้วยนะครับ
โอ้สิบครั้งนี่สบายสบายมากสำหรับ
สบายมากครับ
สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช
เราก็จะประชุมครบทั้งทุกเดือนอยู่แล้วทั้ง สิบสอง ครั้งนะครับโดยมีคณะกรรมการสมาคมประชุมอย่างพร้อมเพรียงนะครับ
ครับ
มาเมื่อครบองค์ประชุมท่านมาโนชเสนพงษ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เป็นประธานในที่ประชุมนะครับ วาระสำคัญสำคัญก็เรื่องการแต่งตั้งคณะ กรรมการที่ปรึกษาสมาคมนะครับ
ครับ
ประมาณ หก ท่านนะครับ คร่าวๆตอนนี้ครับหก
ครับ
ท่านก็ จะจะได้ขอมติที่ประชุมมีท่าน
อืม
อัยการวินัยทิพย์สุวรรณนะครับอัยการจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ท่านที่สองท่านพงศักดิ์จันแก้วนะครับ
อืม
ทนายความได้มาดูแลปรึกษาเรื่อง ข้อระเบียบต่างๆครับผม
ข้อกฎหมายครับ อืม
ท่านที่สามก็ท่านผู้อำนวยการสุนทรรัตน์เพชรรักดำด้วงนะครับอันนี้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองนครศรีธรรมราช
ครับ
เดิมท่านเมื่อสมัยที่แล้วก็เป็นกรรมการบริหารสมาคมด้วยนะครับท่านที่สี่ก็ท่านศักดิ์ศักดิ์ไทยสมุทรอัสดงนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชเขตอำเภอเมืองนะครับท่านที่ห้าก็ท่านภักดีตะลึงจิตนะครับอดีตกรรมการบริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชสมัย
อืม
ปีที่ผ่านมานะครับและท่านที่ท่านสุดท้ายก็ในชุดนี้ก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชคนใหม่ด้วย
ครับ อืม อืม
นะครับ
ก็ถือว่าจะได้มาสนับสนุนกีฬาและก็วางแผนพัฒนากีฬาให้ยิ่งใหญ่ต่อไปครับ
ครับ ครับผม ครับผมส่วนการกำหนดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสาม คัดเลือกภาคสี่หรือภาคใต้ณจังหวัดนครศรีธรรมราชในระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้รับมอบหมายภารกิจหลักหรือหน้าที่หลักในคือการเป็นประธาน กรรมการฝ่ายเทคนิค
อืมครับ
กรรมการจัดการแข่งขันมีทั้งหมด สิบหก ฝ่ายอย่างที่บอกท่านผู้ชมในครั้งที่แล้วนะครับของเราเนี่ยอยู่ในหนึ่งในสิบหกก็คือฝ่ายเทคนิค
ครับ
ทำหน้าที่ในการ หาสถานที่จัดการแข่งขันวันเวลาในการแข่งขันและก็แต่งตั้งอนุกรรมการ
ครับ
ในการแข่งขันแต่ละชนิดกีฬาตามชนิดกีฬาที่นั้นๆนะครับมีทั้งหมด
อืม ครับ
สามสิบห้า ชนิดกีฬาซึ่งจะใช้ในการแข่งขันคัดเลือกภาคสี่นะครับซึ่งขณะนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมีความพร้อมมากกว่า
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ
ครับ
และก็ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็จะนัดประชุม คณะกรรมการทั้ง สิบหก ฝ่าย
ครับ
รวมถึงฝ่ายเทคนิคด้วยทั้งหมดนะครับโดยจะเชิญประธานชมรมและเลขานุการชมรมซึ่งอยู่สังกัดในฝ่ายเทคนิคกีฬาในทั้ง สามสิบห้า ชนิดกีฬาเข้าร่วมประชุมด้วยเพื่อติดตามความพร้อมของคณะกรรมการแต่ละฝ่ายณห้องประชุมศรีปราดศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะครับ
ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการประชุมทีนี้ในเรื่องราวของการเตรียมความพร้อมเรื่องสนามตอนนี้ที่ทาง คุณยุทธการในฐานะที่เป็นเลขาธิการสมาคมนี่ได้ติดตามเรื่องสนามพื้นที่การแข่งขันไปถึงไหนอย่างไรครับตอนนี้
ตอนนี้ก็อย่างที่บอกท่านผู้ชมครับตอนนี้สนามและวันเวลาในการแข่งขันนี้มีความพร้อมจริงๆแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้แต่ว่ายังติดอยู่
อืม
บางชนิดกีฬาที่ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับอย่างเช่นตอนนี้ก็รอคำตอบจากห้างทุนท่านอยู่เรื่องการแข่งขัน
ครับ อ๋อ
กีฬาชนิดลีลาศนะครับอาจจะถ้าได้เซ็นทรัลก็จะมาลงที่นี่เดิมลีลาศจะจัดแข่งที่โรงเรียนโยธินบำรุง
ลีลาครับ อืม ครับ
นะครับถ้าได้ที่นี่ก็จะได้
คืออย่างน้อยผู้ชม
ผู้ชมนะครับ
ผู้ชมมากขึ้นแล้วก็คนก็มาชมมาเชียร์ได้ง่าย
และ ครับผม ครับผม
ครับ
ส่วนกีฬาหรือเน็ตบอลก็ได้ปรับเปลี่ยนสถานที่จาก
อ่าเน็ตบอล
เน็ตบอลจากสถานที่ที่ว่าวันก่อนไม่ได้สถานที่ที่แน่นอนตอนนี้ก็ได้แน่นอนแล้วก็คือที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ
ครับ โอ้ ได้ไปที่ราชภัฏนะครับ
นครศรีธรรมราชมหาวิทยาลัยราชภัฏครับ
เพราะว่าในสัปดาห์ที่แล้วเราได้เชิญ
กำลัง
โค้ชผู้เชี่ยวชาญ
ครับอาจารย์ณัฐพงศ์วินิโยนะครับ
อ่า อ่า ครับอ่าถือว่ามาให้ความรู้เรื่องเน็ตบอลนะครับก็เน็ตบอลไปแข่งที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ
ครับครับ ครับ
นครศรีธรรมราชนะครับส่วนสนามกอล์ฟนะครับยืนยันมาหลายครั้ง
ครับ
ใช้สนามกอล์ฟกองทัพภาคที่สี่
เสร็จสิ้นเกือบสมบูรณ์แล้วสวยงามมากๆตอนนี้ครับ
นะครับ อ่าแน่นอนว่าเวลาแข่งขันจริงๆนะครับในช่วงของ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ไม่น่าห่วงนะครับแล้วก็ทำให้เงินสะพัดและก็ในส่วนของความประทับใจนะครับ
ครับ ครับ
ทางพลตรีธีนฉัตรจินดาเงินนะครับประธานชมรมด้วยแล้วก็เป็นประธานสนามกอล์ฟด้วย
ครับ ครับผม
บอกว่ายินดีพร้อมนะครับอืม
ครับ ครับ ส่วนอีกนิดหนึ่งเรื่องการประชุมในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ก็คือเราจะพูดถึงเรื่องงบประมาณเงินอุดหนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
ครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชปีนี้ไม่ให้การสนับสนุน
อืม
สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเนื่องจากว่าครั้งแรกในรอบ
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์
สิบ ปี
ครับ
ซึ่งท่านปลัดรักษาการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชอ้างว่าไม่มีในแผนงบประมาณพัฒนาในปี
อืม
หกสิบหกสิบเอ็ด
ครับ
หกสิบสอง นะครับ ทั้งๆที่ตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับการอุดหนุนตลอดนะครับและเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่
อืม
พูดในวงเสวนาในร้านกาแฟพอสมควรนะครับก็
ครับอืม
จะได้อธิบายกับท่านผู้ชมและวงการกีฬาว่าแต่ไม่ต้องห่วงครับ
ครับ
ทางนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านมาโนช เสนพงศ์ก็มีความพร้อมที่จะ
อืม
ทำให้นักกีฬาเนี่ย พอใจเหมือนรอบรอบที่ผ่านมาแน่นอนครับผม
ครับในเรื่องราวของงบประมาณนะครับเมื่อ ท้องถิ่นไม่ได้นำไปเข้าแผนไม่ได้อุดหนุนอันเนื่องมาจากอาจจะเป็น
ครับ อะ
อคติส่วนตัวหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับอ่าก็ก็ไม่ทราบเพราะว่าในเรื่องของแผนกีฬานี่จะบอกว่าไม่เข้าแผนคงไม่ใช่ฮะ
อะอะไรก็ตามแต่นะครับ ครับเป็นภารกิจหลักขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอยู่แล้วที่จะที่สนับสนุนวงการกีฬานะครับ
อ่า อ่า อืม เพราะว่าในเรื่องจริงๆนี่อาจจะเสนอแผนแต่ว่าไม่หยิบเข้าแผน
ครับผม
อ่าพอไม่หยิบเข้าแผนเนี่ยเราก็หวังว่าเมื่อ สภาไม่อนุมัติในรอบแรกมีการตั้งคณะกรรมการร่วมเนี่ย
พอตั้งกรรมการร่วมแล้วสภายังตัดงบประมาณไว้เราให้สมาคมกีฬาถึงเก้าล้านบาทแต่เราก็ไม่สามารถนำนำนำเงินนั้นมาใช้ได้เพราะว่าไม่มีในแผน
อืม ครับ อืมก็
เงินเลยตัวนั้นเลยตกไปเป็นเงินสะสม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ
ครับ น่าเสียดายครับน่าเสียดาย
ถ้าเอาการเมืองนะครับเอาเรื่องราวของส่วนตัวมาเกี่ยวข้องกับกีฬานะครับก็อยากฝากท่านผู้ชมนะครับว่าให้ดูดีๆนะครับคนที่เข้ามาดูแลท้องถิ่นจะเป็น
ครับครับ ครับ
นายกโดยตรงจะเป็นนายกนอมินีหรือนายกที่มีความไม่สบายใจกันส่วนตัวนี่อย่านำมาใช้กับการกีฬานะครับเดี๋ยวเราพักชมสิ่งดีๆสักครู่นะครับแล้วก็ไปพบกับบุคคลสำคัญ
ครับผม ครับ ครับ
ในเรื่องราวของตะกร้อ สิบสอง นักษัตรอาเซียนแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก พักสักครู่ครับ
ครับ
ร้านอาหารคุ้มท่าช้าง เชิญสัมผัสบรรยากาศสบายๆสไตล์ริมคลองยามค่ำคืน นั่งฟังเพลงเก่าๆ เพราะๆ อาหารอร่อยและอาหารพื้นบ้านหลากหลายเมนู ร้านอาหารคุ้มท่าช้าง มีห้อง วี ไอ พี รับรองลูกค้าที่ต้องการแบบส่วนตัว เหมาะสำหรับพบปะสังสรรค์เป็นครอบครัวหรือหมู่คณะ ราคาเป็นกันเองเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทุกวัน คุ้มท่าช้าง อยู่ติดคลองวังวัว ใกล้ศาลปกครอง และอสมทนครศรีธรรมราช สำรองจองโต๊ะได้ที่ ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า ห้า หรือ ศูนย์ แปด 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 เจ็ด สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า โดยเสี่ยป้อม คุณณัฐิพงศ์ บุรพธานิน คุ้มท่าช้าง